กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง มื้อนี้เฮากะนำข่าวดีออกมาพี่น้องเอ้ย มาบอกพ่อใหญ่พายกับแม่ใหญ่อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีพี่สาวใจดีทางประเทศไทยเนาะพี่น้อง เพิ่นฝากเงินมาให้เป็นเงินจำนวนอยู่ 500 บาทเนาะพี่น้องเนาะ 500 บาทกะเพิ่นหักค่าธรรมเนียม 10 บาท แต่ว่าค่าธรรมเนียมเฮาเอาเงินเฮาให้เขาเจ้าเนาะพี่น้อง ให้พ่อใหญ่พายยังเต็ม 500 คือเก่า เพราะว่ามันบ่แม่นบัญชีเฮาเนาะพี่น้อง เป็นบัญชีของเพิ่น ของเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย บ่อนเขาเจ้าฮับฝากเงินนั่นแหละ เขาเจ้ากะเอา 1,000 บาทนะต่อ 20 บาท บางบ่อนกะ 1,000 บาทต่อ 25 บางบ่อนกะ 1,000 บาทต่อ 30 เนาะ มันบ่คือกันเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเอาบัดนี้ ไปพี่น้อง จู่โจมพี่น้อง จู่โจมเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปให้เลย อย่าเพิ่งซบ มีข่าวดีมาให้ ว่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ โอ้ย คือนั่งไกลกันแท้ มานั่งเฮียงกันแน่
มันบ่หักดอก กันหักลูกเต้า
เฮียงกันหัก หักสองเฒ่าเจ้าหั่นแหละ ลงมาโลด
โอเค ใหญ่
มาจับกล้อง เธอจับกล้อง
แม่เบิ่งกล้อง
ในใช้เงิน 50,000 นะ ปาด <laughs> แม่น เขาว่าป้า บัดจกเงินออกมา
ว่าให้มันดูดีจักหน่อยเนาะพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณ ขอบคุณคุณพี่เพิ่นหลายๆ เนาะ ที่เพิ่นฝากเงินมาให้ตากับยายเนาะพี่น้อง 500 บาท เพิ่นว่าเพิ่นอยากช่วย โอ้ย ขอบคุณพี่สาวเพิ่นทางประเทศไทย เพิ่นให้พรพ่อใหญ่
ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ ลูกสาวอยู่ทางประเทศไทยก็ให้อยู่ดีมีแฮง ทานมา 500 ก็ได้ทานไปอีก ให้ไหลคืนคือเก่าเด้อ ให้เป็นหมื่นเป็นแสนพู้นแหละ ให้ไปถืกอันเลขสามโตเด้อ หรือว่าหกโต ให้มั่งคั่งสมบูรณ์
สาธุนำเนาะ
ให้เป็นเศรษฐีกระดุมเพชรต่อไป แต่นี้ต่อไป สัพพะกำลังยังดียังงามคือเก่า ตอนนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ทั้ง FC เฮาก็ให้กว้างให้ขวาง ให้มีชื่อมีเสียง ทุกๆ คนนั่นแหละ ให้มีความสุขความเจริญเด้อลูกเด้อ
สาธุ เอานำกันเนาะ
ขอบคุณขอบคุณพี่ทางประเทศไทยหลายๆเนาะที่ช่วยมาพี่น้องเอ้ย ช่วยหน่อยช่วยหลายกับบ่ตีพี่น้องเอ้ยพอเพียงช่วยเนาะพี่น้องเนาะ
ดีตา ก็จะช่วยตา
ช่วยให้กำลังใจก็ได้พี่น้องเอ้ย
ยาย
ไปที่ไหน
ตากับยายก็ดีใจแหละพี่น้องเอ้ยได้
พอได้ซื้อน้ำเมือกน้ำมัน
มกดีใจแหละ
พอได้ซื้อน้ำเมือกน้ำมัน
ดูดน้ำ
น้ำมัน
เนาะ
ซื้อน้ำมัน
น้ำมันมาสูบน้ำคือยายก็ดีก็สิให้ตาไปซื้ออยู่เด่นค่ะ
พอดีเลยพี่น้องเพิ่นจะเอาไปซื้อน้ำมันเด้อคุณพี่เด้อ
ดีเลย ซื้อน้ำมัน ซื้อน้ำมันสูบเด้อน้ำมันจักรกับน้ำมันรถไถ
ก็ที่ซื้อบี้ไทยแน่
ดีไทยก็แตกอีกแตก
พี่ไทยก็แตก
เนาะ
แม่มานั่ง
มัน
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่โตหลังมันบ่ขึ้น
พี่ไทยค่ะแตกกับพอดีพี่มาช่วยกับพอดีเพิ่นสิไปซื้อน้ำมันกับพี่ไทยขอบคุณขอบคุณคุณพี่หลายๆพี่เอ้ยให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่เด้อที่มาช่วยครอบครัวตากับยายนะพี่น้องเนาะ
โดยขอบคุณแทนพ่อใหญ่หลายๆเนาะ
แม่
ช่วยผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยเอาบุญเอากุศลนำกันเนาะ
แตก
เฮ็ดอะไรเบิ่งกันไปพี่น้องเอ้ยมนุษย์คือกัน เบิ่งแย่งกันไป บ่แม่น อันสิอาศัยลูกอาศัยเต้าเรามันก็บ่พอได้อะนะพี่น้องพอได้แต่อาศัยผู้อื่นก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เมตตาที่สงสารพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
แม่แห้งลูกเต่าก็จะบ่ลืมบุญคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดี
อันสิให้ไปเฮ็ดงานก็ บ่มีแนวสิเฮ็ดดอกพี่น้อง
บ่มีแหละ
ตาปตาเดียวพี่น้องเอ้ย
แต่มันยางไปข้างหน้าก็ยังอีตกข้างหน้าแต่บ่เห็น
เนาะพิการทั้งหูทั้งตา พิการทั้ง
ตา
แต่ละเช้าก็ยังว่าปืนขึ้นข้างหน้าแล้ว
หูทั้งตา เมื่อยบ่ใหญ่
เมื่อย
เมื่อยแล้วเราไปนั่งเราไปข้านขึ้นจากกันหน้าแล้วก็มานั่งกันหน้า
คันบ่เฮ็ดเพิ่นบ่ได้กินเนาะ
แม่นอยู่บ่เฮ็ดบ่ได้กินลูกเอ้ยแม่นกับเจ้าหั่นแหละบ่เฮ็ดของบ่เฮ็ดให้แม่กิน
แม่นนั่นแหละจังว่า
กินมันเนาะ เฮ็ดอยู่แล้วแม่บ่เอาเลยลูกเต้าอยู่กรุงเทพก็ดี เอาครอบครัวเขา
โอ้ยก็บ่ แล้ว
ตากับยายก็เฒ่าแล้ว
เอาเว้าหลายผัดเขาผิดกัน
ทำงานทำการอยู่ไสก็บ่ได้
เขาบ่เว้า ว่าแล้วเขาผิดกัน
ก็แล้วผัวกับเมียลูกน่ะผิดกันคันขอเงินขอคำแหละเพิ่นผิดกันลูกเต้าทางนั้นน่ะ
แม่นและบ่ว่าไผแหล้ว
ขอหน่อยก็
ลูกเคยว่าซะ
ขอหน่อยก็บ่ได้ขอหลายก็บ่ได้ก็สิแบบ
เลี้ยงแม่ว่าซะลูกเคย
ว่าง่ายๆพี่น้องก็สิแบบพ่อมึงแม่กูหั่นแหละเนาะก็ว่า
น้องเอ้ยว่าง่าย
อืม
พ่อมึงมีแต่โทรมาขอเงินนะ
ๆอยากเลี้ยงเอาแต่เมีย
เออนั่น
เนาะ
นั่นแล้ว
แล้ว นั่นแล้ว
จังว่านั่นจังว่า
มีแต่มาขอเงิน
ถูกลูกเคยก็คันบ่ดีก็บ่ได้ใด
โทรไปได้ก็มีแต่มาขอเงิน่นะ
บ เฒ่าโทรไปบ่ค่อยได้เว้า
สิบ่คิดเนี่ยบ่เนาะว่ายังมีลูกอยู่ดีหั่นนะ
ลูกก็ลูกเมียลูกเขา
เออ
โอ้ยหักแม่เขาก็ต้องหักลูกเขานำแหละเนาะ
ลูกแล้วเนาะ
ผู้มันบ่คิดเฮ้ย
ลูกเมียก็ซ้ำลูกเจ้าของหั้นแล้วเห็นว่ากันเนาะ
เออหัก
แต่เป็นแม่ใหญ่ได้จะลูกผัวก็ยังซ้ำลูกเจ้าของ
แม่นแม่นแม่น
บ่ได้หักหลังซ้ำเลี้ยงหลานก็คือกัน
ร้านพัวก็คือร้านตัวเองนะเว้ย
หลานผัวก็คือหลานเฮาแพงคือลูกนิสัยลูกหลานก็ดี
เฮาก็คิดเนาะเฮายังแพงหลานเฮาแม่นบ่คนอื่นก็ต้องแพงหลานเขาอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นแพง
ชาวข้างบ้านยังแพงหลานเนาะ
แพงแม่น่ะ แพงลูกหลานน่ะ แพงคือลูกนิสัยเจ้าของลูกหลานก็ดี ตาบ่ได้ฟังเจ้า
แต่ว่าลาวก็บ่อยากขายลูกลาวพี่น้องเอ้ย แต่กี้นะ ไปถามก็มีแต่ว่าลูกน่ะดี ลูกน่ะจบ บาดนี้มันคือสิเหลืออดเหลือทนแล้วเนาะพ่อใหญ่
ไปบ้านไป
ก็เลยเว้าความจริงออกมาซะพี่น้อง ย้อนว่าฮักลูกแพงลูก ก็มีแต่ไปถามก็มีแต่ว่าให้อยู่ โทรอยู่
น้ำตาพ่อใหญ่ไหล จำได้เลยเมื่อวาน
ให้อยู่ โทรอยู่ ย้อนว่าแพงลูก ย้อนว่าบ่อยากฆ่าลูกเนาะ บ่อยากฆ่าลูก
แม่น เว้ามาแล้วมันแค้นแล้ว
บ่อยากฆ่าลูกให้บ้านเมืองฮู้จัก โทรไปถามก็เขาว่าให้อยู่บ่พักเนาะ
ฮะ
เออ บ่อยากเปิดเผยเนื้อเผยคิง
อยาก
ปกเมี้ยน เออ
มีแต่เขา เฮาก็โทรขอเงินแล้วเขาหาย เขาผิดกัน เฮาบ่อยากวุ่นอยากวายเขา นะ
ลาวหากันสิมาเปิดแล้วพี่น้องเอ้ย ย้อนว่ามันทุกข์มันยากแฮง ลาวสิตายแฮงพี่น้องเอ้ย
จนได้บืนขึ้นคันนาบ่
โอ้ย เป็นลมกลางไฮ่นา
บืนว่ะ
ลูกชายนี่ยังบ่ได้มาใกล้เลยบ่เนี่ย มาแล้วเนาะ มาเห็นไฮ่นาแล้ว โอ้ ดำเก่งเนาะ
แต่พ่อใหญ่
วายแล้ว สิบ่มีจิตสำนึกอยู่เลยเนาะ โอ้ แล้วเลยเนาะ
คือว่าเอากระแจนำพ่อซ้อนบ่ กระแจน
เช้านี้
ไอ้บอยไปเฮ็ด
โอ้ย เพิ่นย้านบ่บก
เพิ่นย้านน้ำบ่บก
ย้านน้ำบ่บก บกกี่ดอก ให้พ่อใหญ่ไปซื้อน้ำมันนี่เดี๋ยวนี้ ซื้อน้ำมันจักรแน่ กับน้ำมันรถไถแน่ เดี๋ยวพ่อใหญ่ไปซื้อแล้วนี่ มันจะพออยู่แล้ว
ไม่
พอได้ซอยกันพี่น้องเอ้ย จังได๋ คือพี่เพิ่นฝากมาให้นี่ก็พอได้ซอย
พอได้ซอยกัน
เป็นน้ำมัน เป็นน้ำมัน เป็นลูกบอกลูกพี่หั้นแหละ คือการเฮ็ดนาบ่มีคู่มื้อเด็กเด็กน้อยยังก็ต้องใช้เงินเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา
ใช้เงินหมดแหละ
ใช้เงิน ไปบ่ได้ อยู่บ่ได้ หาก็บ่ได้ เขาอะไรแม่ก็บ่ใช้เงินเขาเจ้านะ เดี๋ยวหลังก็บ่รู้ไผ ลูกก็โทรหาคือกันนะ น้ำมัน
ไป ได้เงินแล้วบ่ ไปซื้อน้ำมันมาใส่จักร
บ่มีรถแน่
รถไถเจ้าจักอัน
ที่ข้างรถ
ส่วนยายนี่ก็พี่น้องเอ้ย สิตายก็บืนมาพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรพยาธิพะเยา
จึ้งอยู่เดี๋ยวนี้ จังสิลง มันกินอร่อยแค้น อยากเข้าแห้ง
ว่าพื้นพี่น้องเอ้ย ปะคุณน่ะ กินแต่ยาพี่น้องเอ้ย ย้อนพยาธิพะเยา อันนี้ก็บืนมา
ยาเต็ม
บ่มีเงินซื้อยมซื้อยา บืนมาเฮ็ดงาน อันนี้ก็ดี ชีวิต
ยา ปวดแล้วก็แม่นนำโลดแล้วนะคะหน้า
เป่าเฮ้ย
โอ้ย ยาอีหยังป้านี่นะ
ยาแก้เส้นเจ็บเอ็นนี่แหละ มีแหละ มีเบิดนั่นแหละ
บ่พูดว่า สาธุว่าให้หมั้นให้ยืน ว่าสมมุติเนาะ ใหญ่ ยายสอน สมมุติว่าตายนี่ไปเผากะคิวยากุ้มๆ เนาะ มันโพดยาเนาะ
สิคิวเลย สิคิวแต่ยานี่แหละ
แม่นอยู่
ยามาแต่หาหมอเลยนี่ ของหล่อมแอมแหลมนี่ มีแต่ยาแหละพี่น้องเอ้ย กินเบิดน้ำกับน้องนั่น อันนี้กันปัวลำไส้เพิ่น
ลำไส้ เออ ยาดีเนาะ ปัวลำไส้
จังได๋ใส่เลย ตัววินซะบ่
บ่แม่นวิน เฮาเยิง มีบ่ยาดีเยิง เฮาว่า
อันนี้นั่น อันนี้นะมันดีวิน
บ่ บ่ได้วิน
คันงึกงักงึกงักกะแสโลด
อ้วนก็บ่แม่นอ้วนได้ อยากพกยานำ พกยาได้พี่น้อง อย่าว่าป้าคูณอ้วนเด้อพี่น้อง
อ้วนยังไงเราพกยา
ลาวพกยา ลาวบ่ได้อ้วน
พกยาหั่นแหละ คันเจ็บแล้วกิน
เจ้าบ่ได้อ้วน ป้าเอ้ย เจ้าพกยา
ใส่แล้วจังได้ได้ เพราะฉะนั้นก็ถือไปนำได้นี่
มันกินยามใดก็กินโลดบ่
เก็บว่าปวดลอย
นั่นแหละจ้ะ
วินงักงักกะแสตัวนี้นำโลด
เออ แม่นอยู่แก้วินตัวนี้เนาะ
ท่านหมอเอาให้อยู่ปากซอง
ธุรกิจนู้นไม่ค่อยดีไง ใหญ่ อยู่น้ำยา
อยู่น้ำยาใด ไปได้น้ำยาใด
คันบ่มียาแหละตายเนาะ
มากันจึกจักจึกจักโลดใด เออ คันได้กินกลางคืนน่ะไคแน่ ตื่นมาน่ะ
โอ้ย ชีวิตติดยาพี่น้องเอ้ย เจ๊ชายไปถาหาอยู่ไสแหละ
หาเงินยังก็ดีเด้ ก็ได้ซื้อยา
หาเงินพอได้แลกกับโฮงหมอ ป้า เฮาเมือแล้วเด้อ เจอกันมื้อแลง เจอกันมื้อแลง สาธุ หมานๆ นำนะแม่ <laughs> มีแต่โชคกับโชค <laughs> เมือก่อนพี่น้องเอ้ย ผู้สายแดกไปถ่ายพู้นแหละ สบายดีเด้อจ้า ขอบพระคุณทุกท่าน